ปัญหาน้ำเน่าเสียไหลลงคลองประปาในหลายๆจุดหลายๆพื้นที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมจำนวนหนึ่งกังวลถึงคุณภาพของน้ำประปานะคะถึงแม้ว่าการประปานครหลวงจะยืนยันนะคะว่าได้เพิ่มสารพิเศษบางอย่างลงไปแล้วเพื่อควบคุมคุณภาพน้ำอีกทางหนึ่งคุณวราวิชิมณีเชิญนักวิทยาศาสตร์จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเพื่อทำการทดสอบตรวจสอบคุณภาพของน้ำประปาน่าจะอุ่นใจกันขึ้นได้ระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณภาพน้ำอย่างบริโภคได้ค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
การตรวจโลหะหนัก 13 ชนิดที่ปนเปื้อนในน้ำคือหนึ่งในขั้นตอนสำคัญในการตรวจคุณภาพน้ำทุกชนิดหากเป็นน้ำประปาที่สามารถบริโภคได้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่คณะกรรมการอาหารและยากำหนดไว้ นี่คือภารกิจตรวจคุณภาพน้ำประปาของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลังจากน้ำดิบในคลองประปามีปัญหาเพราะน้ำเน่าเสียไหลมาปะปน เจ้าหน้าที่ใช้ตัวอย่างน้ำประปาในมหาวิทยาลัยและตัวอย่างจากถนนรามอินทราผ่านอุปกรณ์การตรวจอย่างละเอียดเทียบเท่ากับมาตรฐานของการประปานครหลวงโดยใช้เวลา 3 วันในการตรวจสิ่งปนเปื้อนกว่า 30 รายการซึ่งได้คำตอบว่าน้ำประปาที่สุ่มตรวจยังสามารถบริโภคได้
ก็ผลก็ปรากฏว่าใช้ได้มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่ของอย.กำหนดไว้นะคะเกณฑ์ที่อย.กำหนดไว้ก็จะมีทั้งทางด้านกายภาพนะคะแล้วก็ทางด้านเคมีแล้วก็ทางด้านจุลินทรีย์ซึ่งมีทั้งหมด31รายการด้วยกันนะคะสำหรับทางเคมีก็จะมีพวกโลหะรวมทั้งโลหะหนักต่างๆแล้วก็พวกไอออนแล้วก็สารอินทรีย์บางตัว นะส่วนจุลินทรีย์ก็มีอยู่ประมาณสัก5ชนิดด้วยกันนะคะที่เราต้องตรวจค่ะซึ่งเท่าที่ผ่านมาเราก็ดูทั้งก่อนกรองแล้วก็หลังกรอง
กล่องพลาสติกใสภายในมีจุดดำๆหลายจุดทางด้านซ้ายคือตัวอย่างที่พบเชื้อจุลินทรีย์ในน้ำเมื่อเจ้าหน้าที่เติมสารอาหารเพาะเชื้อลงไปแต่ตัวอย่างน้ำประปาที่นำมาตรวจก็ไม่พบเชื้อจุลินทรีย์ลักษณะนี้ กฎของการตรวจคุณภาพน้ำคือเจ้าหน้าที่ห้องแลบต้องไม่ทราบล่วงหน้าว่าน้ำที่วิจัยคือน้ำอะไรและมาจากแหล่งใดเพื่อป้องกันความรู้สึกชี้นำผลที่จะออกมา หน้าที่ของพวกเขาคือหาสารเคมีและเชื้อจุลินทรีย์รวมถึงคุณสมบัติทางฟิสิกส์เช่นกลิ่นและสีของน้ำตามที่ฝ่ายจัดเก็บตัวอย่างส่งมาให้เท่านั้น
โดยทั่วไปทางกปน.ก็ตรวจค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะคะมีการใช้สารคลอรีนมีการผ่านเรซินผ่านอะไรต่อมีอะไร activated carbon อันนี้ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วแต่เส้นทางของการผ่านนี่เราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันผ่านจุดไหนบ้างนะคะแต่ถ้าบริเวณที่เราตรวจตรงนี้มันก็เส้นทางตรงที่มาถึงจุฬานะวันนี้เนี่ยมันก็ยังโอเคหรือไปทางรามอินทราเนี่ยเท่าที่เราตรวจหรือมีนบุรีเนี่ยก็รู้สึกว่ายังปลอดภัยอยู่ณเวลานี้นะคะ
ผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการวิจัยและทดสอบอาหารย้ำว่าการตรวจคุณภาพน้ำต้องทำต่อเนื่องเพราะน้ำจากแหล่งต่างๆอาจจะได้ผลไม่ตรงกันและถึงแม้น้ำที่ออกจากโรงงานผลิตน้ำของการประปาจะได้มาตรฐานแต่ระหว่างเดินทางมาถึงผู้ใช้ก็มีโอกาสที่น้ำท่วมขังจะไหลซึมลงใต้ดินอาจจะเข้าท่อประปาในจุดที่ชำรุดได้ เพื่อความมั่นใจอีกขั้นควรต้มก่อนดื่มส่วนบ้านที่มีเครื่องกรองควรทำความสะอาดบ่อยขึ้นหรือสุดท้ายอาจจะส่งตรวจห้องทดสอบที่ได้มาตรฐานอย่างน้อยที่สุดจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายวราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน ไทย PBS รายงาน